เจ๊เจ้า
อ่ากินไข่เจียวด้วยเอาพี่หมีกินไหม พี่หมีกินไหม โอ้น้องกินไข่เจียวเก่งจังเลยเอาพี่หมีสักคำหนึ่งให้พี่หมีคำหนึ่ง เอาอะไรพี่หมีจึ๊บ อ้ำ <laughs> อ่ากินไข่เจียวน้องกินไข่เจียว ชิ้นเล็กๆลูกกัดกัดกัดเลยกัดเลย เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยอืมเก่งจังเลย อ่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อ่า ปึ๊บเสียบใหม่เสียบใหม่ เอากินนมก่อนสักนิดเอากินนมก่อนนิดนึง เอาตั้งตั้งก่อนตั้งก่อนอ่าเอากินนมก่อนนิดนึง กินนมก่อนนิดนึง โอเคได้เอากินต่อกินต่อ